สวัสดีค่ะ พวกเราสามคนมาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีภูเขียว มานำเสนอสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ นวัตกรรมอาชีวศึกษาเพื่อแก้ปัญหาความยากจน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องเค้กขนมไทยใบกระท่อม ซึ่งมีคณะผู้จัดทำดังนี้ หนึ่ง ดิฉันนางสาววิภาพรเวียงชัยภูมิ
สอง ดิฉันนางสาวณัชชาแก่นใส
สาม ดิฉันนางสาวอุศนียาพรอ่อนคำ Good morning, we are from ภูเขียว Technological College Group. My name is อุศนียาพรอ่อนคำ
My name is ณัชชาแก่นใส
My name is วิภาพรเวียงชัยภูมิ
Today we will show you how to make Kratom cannabis cake. Objective: One for manufacture and distribute Kratom cannabis cake daily products. Two for customer satisfaction survey with Kratom cannabis cake.
ปัจจุบันใบกระท่อมสามารถหาซื้อได้ทั่วไปเพราะถูกกฎหมาย มีสรรพคุณนานาประโยชน์ที่น่าสนใจ ดังนั้นคณะผู้จัดทำจึงนำเอาใบกระท่อมมาแปรรูปเพื่อเพิ่มความหลากหลายในอาหาร อีกทั้งยังเป็นการสร้างสรรค์ด้านนวัตกรรมของอาหารเพื่อผลิตและส่งออกสู่ท้องตลาดค่ะ
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์เค้กขนมไทยใบกระท่อม สอง เพื่อสำรวจความพึงพอใจของผู้บริโภคที่มีต่อเค้กขนมไทยใบกระท่อม
ส่วนที่หนึ่งการทำน้ำใบกระท่อม ฉีกใบออกจากก้าน และเติมน้ำ ห้าร้อย มิลลิลิตรค่ะ ขยี้จนน้ำออกสีเขียวอมน้ำตาลนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะนำไปต้ม สามสิบ นาทีค่ะ เมื่อต้มครบ สามสิบ นาทีให้ปิดไฟและนำน้ำมากรอง เอากากใบออกให้เหลือแต่น้ำ จากนี้เป็นอันเสร็จค่ะ ส่วนที่สอง การทำคาราเมล นำน้ำตาล หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม เทลงในกระทะ เปิดไฟกลาง จากนั้นนะคะ เราเคี่ยวให้เป็นสีเหลืองทองค่ะ แล้วรอให้เซ็ตตัวนะคะ
ส่วนที่สามนะคะ การทำหม้อแกงมันต่อเผือก เราจะใส่มันต่อเผือก สามร้อย กรัมค่ะ ตอกไข่ สามฟอง จากนั้นใส่น้ำตาลมะพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ จากนั้นใส่เกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชาค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายใส่กะทิ สองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตรค่ะ แล้วก็นำส่วนผสมทั้งหมดมาปั่นค่ะ จากนั้นนำส่วนผสมที่เราปั่นทั้งหมดมากรองใส่พิมพ์ค่ะ กรองเพื่อให้เนื้อหม้อแกงเนียนค่ะ
ส่วนที่สี่การทำเนื้อเค้กชิฟฟ่อนค่ะ ขั้นตอนแรกใส่ไข่แดงสามฟองลงในชามผสมค่ะ ใส่น้ำตาลทรายห้าสิบกรัมลงไปค่ะ ใช้ตะกร้อมือคนจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายค่ะ เสร็จแล้วใส่เนยละลายห้าสิบกรัมค่ะ ใส่น้ำกระท่อมห้าสิบกรัมค่ะ ใส่เกลือหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วคนให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนต่อไปใส่แป้งเจ็ดสิบกรัม แล้วก็ผงฟูหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาร่อนลงไปค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเสร็จแล้วพักทิ้งไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการตีเมอแรงค่ะ ใส่ไข่ขาวสามฟองลงไปในชามผสมค่ะ ใส่น้ำตาลทรายห้าสิบกรัมค่ะ ค่อยๆใส่ทีละนิดค่ะ ค่อยๆแบ่งใส่ทีละนิดค่ะ ตีจนกว่าไข่ขาวจะตั้งยอดค่ะ ตั้งยอดประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วนำส่วนผสมเมอแรงมาผสมกับแป้งเค้กค่ะ ค่อยๆตะล่อมส่วนผสมลงไปค่ะ ตะล่อมให้เขาเข้ากันค่ะ จากนั้นนำส่วนผสมของแป้งไปผสมกับส่วนผสมของหม้อแกงค่ะ อบไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาประมาณสี่สิบห้านาทีหรือว่าจนกว่าเค้กจะสุกค่ะ วิธีการเก็บรักษา เก็บในอุณหภูมิห้องหรืออุณหภูมิปกติจะอยู่ได้ สอง วัน หากนำไปแช่ตู้เย็นจะอยู่ได้ เจ็ด วันหรือ หนึ่ง อาทิตย์ค่ะ วัสดุหลักที่เราเลือกใช้คือมันต่อเผือกและใบกระท่อม ซึ่งหาซื้อได้ในชุมชนและท้องถิ่น เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับวัตถุดิบ และนำความเป็นไทยมารวมกับความเป็นสากล เพื่อให้เข้าถึงผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น
ประโยชน์ที่ได้จากใบกระท่อมนะคะ สามารถแก้โรคเบาหวานได้ อาการปวดเมื่อยตามร่างกาย อาการท้องร่วง ไอ และนอนไม่หลับค่ะ
สรุปผลการดำเนินงาน ผลการศึกษาพบว่าเค้กขนมไทยใบกระท่อมสามารถนำออกจำหน่ายในท้องตลาดได้ และความพึงพอใจของผู้บริโภคที่มีต่อผลิตภัณฑ์อยู่ในระดับดีมาก